What did you learn? คำถามสั้นๆฮะคุณได้เรียนรู้อะไร นี่คือโอกาสของเราอีกอันหนึ่งมันเช่นกัน ในการกระตุกกระตุ้นน้องของเรา ให้ได้ทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เพราะคำว่า What did you learn? มันเป็น past tense มันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่อนาคต เราคือคนที่มีหน้าที่พาน้องของเราย้อนเส้นทางกลับไป ให้เขาได้มีพื้นที่ความปลอดภัย ในการทบทวนว่าเขาได้เรียนรู้สิ่งนั้น หรือเรียนรู้อะไรในอุปสรรคนั้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เขาทำสำเร็จ เขาทำล่าช้าหรือทำแล้วผิดพลาด นี่คือโอกาสดีฮะในการที่เราจะกระตุกกระตุ้นน้องของเรา ให้ได้ทบทวนความคิดว่า เขาได้เรียนรู้อะไร เขาได้ผ่านเส้นทางนั้นมานี้เนี่ยเขาได้คิดอะไรกันได้บ้าง ยกตัวอย่างเลยฮะเรากำลังจะเดินขึ้นภูเขา แน่นอน บางคนก็ใส่ถุงมือ บางคนก็ไม่ใส่ถุงมือ บางคนมีรองเท้าเดินป่า บางคนใส่รองเท้าแตะ เขาจะได้เรียนรู้ครับว่า การที่เขาเอามือไปจับกิ่งไม้แล้วเขาบาดเจ็บเนี่ย ถ้าเขาจะเดินอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ให้บาดเจ็บที่มือต้องทำอย่างไร รองเท้าที่เป็นรองเท้าเดินป่ากับรองเท้าแตะ ถ้าเราจะเดินแบบรองเท้าเดินป่า บนแง่หิน บนแง่มุมต่างๆ เขาเหยียบลงได้ทันที แต่ถ้ารองเท้าแตะ ถ้าเป็นพื้นที่ชื้นและลื่น เขาอาจจะหกล้ม นี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาได้ทบทวนนะว่า เขาควรจะต้องระมัดระวังและใส่ใจในรายละเอียดอะไรบ้าง เพราะนี่คือประสบการณ์อันมีค่าที่จะทำให้เขาเติบโตในอนาคตครับ อย่าปล่อยโอกาสดีงาม ในการทำให้น้องของเราได้เติบโตหลุดออกไป What did you learn? คุณได้เรียนรู้อะไร นี่คือคำถามที่ทรงพลังครับ